วัสดีครับ FC IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถยนต์คันพิเศษเกรด A มานำเสนอพี่ๆ FC IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับ หาไม่ทันจริงๆนะครับ มีมากี่คันก็หมดไป เป็นรถที่ได้รับความนิยมของร้านเรานะครับ อันดับ 1 ใน 2 นะครับ ไม่แพ้กับออติสเลยนะครับ คันนี้คือ Honda City นะครับผม ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงออกห้าง 1.5 ตัว V สีดำเดิมจากโรงงานนะครับ รถยนต์คัดพิเศษเกรด A นะครับ รุ่นนี้คนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมาก เพราะว่าราคามันไม่แพง ขับขี่ดีไม่จุกจิก เครื่องเกียร์โคตรทน และที่สำคัญประหยัดน้ำมันมาก ๆ นะครับ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตร จากเครื่อง iVTEC เบนซินขุมพลัง 1.5 นะครับ คันนี้เป็นสเปคตัว V นะครับ ได้ดิสเบรก 4 ล้อ แอร์แบ็กที่พวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง สีดำเดิมจากโรงงานเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ เราถอดซัก ถอดฟอก ถอดสปา เก็บงานรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้วทั้งงานช่วงล่างงานภายในเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันแบบคาร์บอนเซรามิกเขียวนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ กันแดดได้แน่นอนและที่สำคัญใสกิ๊กกิ๊กนะครับ สามารถมองเห็นในระยะเวลากลางคืนได้สบายตานะครับ และกันแดดได้ดีด้วยนะฮะคันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานสีเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน เราถอดซักถอดฟอกถอดสปาให้ครบหมดแล้วนะฮะไฟหน้าใสกิ๊กกิ๊กสีเงาฉ่ำขัดเคลือบให้อย่างดีนะครับคันนี้เราเคลือบเซรามิกไปให้ด้วยนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะภายในก็กว้างขวางนั่งสบายเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตามสไตล์รถเครื่อง 1.5 นะครับแผงประตูต่างๆที่ถลอกปอกเปิกเราจัดการเก็บให้ใหม่นะครับโดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับการทำ interior ภายในของรถยนต์นะครับผมพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับผมวิทยุเดิมจากโรงงานเล่น USB AUX ได้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 170,000 กิโลเท่านั้นนะครับ 170,000 แล้วก็หลัก 10 กิโลเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะครับนี่นะฮะไมล์ก็วิ่งน้อยนะครับสำหรับรถปี 2012 กุญแจมีธรรมดามาให้แล้วก็มีกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับรับรองภายในสะอาดเข้าไปไม่เป็นภูมิแพ้แน่นอนนะครับสะอาดกว่าข้างนอกอีกนะครับตอนนี้ฝุ่นเยอะนะครับผมภายในเราจัดการอบโอโซนให้ด้วยนะครับฆ่าเชื้อต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับภายในสวยมากๆนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานแบบสะอาดสะอ้านเลยนะครับเนี่ยนะฮะสวยงามจริงๆนะครับเจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะครับใช้รถดูแลอย่างดีนะครับค่อนข้างรักษานะครับและรถคันนี้ service ที่ศูนย์บริการของ Honda และก็พวก B-Quik ต่างๆ ตลอดเวลานะครับยางเป็นยางโยโกฮาม่าทั้ง 4 เส้นนะครับปีไม่ลึกนะครับปี 23 ดอกหนาปักยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลนะฮะด้านหลังก็ กว้างขวางใส่ของได้เยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับ Honda City จุของได้เยอะจริงๆนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับน็อตไม่แกะนะครับผมรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานนะฮะ หลุมอะไหล่ก็เดิมๆนะครับผมยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับไม่เคยมีการทำสีอุดสีแต่งสียางอะไหล่หลุมอะไหล่แต่อย่างใดนะครับไม่เคยโดนกระแทกท้ายแต่อย่างใดนะครับรถโดยรวมมีเสน่ห์น่าใช้งานราคาก็ไม่แพงนะครับมีมากี่คันก็หมดไปอยู่ไม่เคยนานเลยนะครับผมเต็มที่ก็แค่ประมาณวันหรือ 2 วันเท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นสีดำใสกิ๊กๆเลยนะครับเงาตาแตกเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะ ยางดอกยังหนาเลยนะครับผมนี่นะฮะโยโกฮาม่านะครับยางไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะครับใช้ยางแบรนด์ญี่ปุ่นเลยนะฮะโยโกฮาม่าเลยนะฮะ นี่นะฮะห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับเป็นเครื่อง iVTEC เบนซิน 1.5 นะครับประหยัดพลังงานถึง 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ส่วนตัวรถนะครับผม ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ Honda City นะครับผมพวกคอนโซลต่างๆไม่ลอกไม่ฉีกแต่อย่างใดนะครับสวยงามนะครับเพราะว่าเราจัดการฟื้นฟูให้หมดแล้วนะครับผมที่ถลอกปอกเปิกเราก็ให้ช่างที่ทำเกี่ยวกับ interior ภายในมาฟื้นฟูให้นะครับสวยงามจริงๆนะครับผมนี่นะครับปุ่มเปิ่มที่พวงมาลัยไม่ลอกเลยนะครับผม ขับขี่ดีนะครับใส่เกียร์ D เหยียบเบรกก็แท่นเครื่องไม่สั่นใส่เกียร์ R เหยียบเบรกแท่นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับผมบอกเลยราคาเล้าๆเบาๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์ดูรถไม่เป็นให้เพื่อนให้ช่างมาช่วยตรวจสอบแต่ตอนนี้ร้านเรามีบริการใหม่สำหรับพี่ๆ FC IZE USED CAR ที่ดูรถไม่เป็นเรามีตัวกลางอย่าง One to Car เราซื้อแพ็กเกจไว้นะครับสำหรับ Inspect นะครับหรือการตรวจสอบสภาพรถยนต์โดยคนกลางนะครับท่านใดมาซื้อรถอยากให้เราตรวจสอบว่ารถคันนี้ได้เกรดอะไรนะครับเรายินดีเรียก One to Car มาเพื่อตรวจสอบให้แล้วก็จะได้เป็น report ออกมาเลยนะครับเขาจะตรวจโครงสร้างทุกๆอย่างนะครับเพื่อเป็นการมั่นใจระหว่างพี่กับผมนะครับผมใครที่ไม่เคยซื้อขายกันเรามีบริการ Inspect นะครับจาก One to Car ที่เราซื้อบริการเขามาไว้เป็นแพ็กเกจนะครับสามารถตรวจได้ทุกคันนะครับถ้าพี่ๆท่านใดอยากซื้อนะครับน้องมีบริการเสริมให้นะครับไม่คิดตังค์ตรวจให้ฟรีนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองคุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนและอีกหนึ่งบริการนะครับไม่มั่นใจอยากจะเอาคันนี้เข้า Honda เพื่อไปตรวจสอบยินดีนะครับพี่เอาไปเลยแต่ค่าใช้จ่ายที่ Honda พี่เป็นคนออกเองนะครับผมนี่นะฮะหารถดีๆขับขี่ใช้งานเกรด A คัดพิเศษแบบนี้ฝากร้านเล็กๆของ IZE USED CAR ไว้ด้วยขอบคุณครับ